สรุปราคาผักวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ สิบ บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ สิบ บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ แปด บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ หก บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบหก บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ หกสิบ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ สามสิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ สี่สิบสี่ บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ สิบหก บาท บวบงูกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท บวบหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท ชะอมกำละ ยี่สิบ บาท ดอกแคกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ ยี่สิบเจ็ด บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะระจีนกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ สิบหก บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ สามสิบหก บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ สิบสอง บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ สิบบาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ หก บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท แตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละ แปด บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท แตงร้านกิโลกรัมละ สิบหก บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ สิบหก บาท ข้าวโพดฝักอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อย บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ แปด บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบสี่ บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ หกสิบ บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ หนึ่งจุดสี่ บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ สองจุดหก บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สี่จุดสาม บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ ส องร้อยเก้าสิบ บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ สิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ ยี่สิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ หกสิบ บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง สี่ร้อย บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ เจ็ดร้อย บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ ยี่สิบ บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ สามสิบห้า บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ หกสิบ บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบห้า บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบหกถึงสิบแปด บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หกสิบถึงหกสิบห้า บาท จบการสรุปราคาผัก ต่อไปเป็นการรายงานสถิติของราคาถั่วฝักยาวสูงสุดในรอบ หนึ่งปีนะครับ ผมจะพาไปดูสถิติย้อนหลังนะครับในปีที่แล้วนะครับ คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ราคาถั่วฝักยาวนะครับในเดือนมีนาคมนะครับ ก็จะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับ สูงสุดอยู่ที่นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ห้าสิบหก บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นเดือนเมษายนนะครับ ก็จะสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือนพฤษภาคมนะครับ ราคาจะสูงที่สุดเลยนะครับ ในเดือนเดือนเดือนพฤษภาคมนะครับ เก้าสิบหก บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สาเหตุนะครับของราคาถั่วฝักยาวจะสูงสุดในรอบสามในในในช่วง สาม เดือนนี้นะครับ ก็คือนับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปอากาศจะร้อนนะครับ อากาศร้อนนี่เป็นอุปสรรคของการปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ซึ่งถั่วฝักยาวนี่ไม่ชอบอากาศที่ร้อนมากนะครับ โดยเฉพาะอากาศช่วงนี้นะครับจะสูงถึง สี่สิบห้า องศาเลยทีเดียวนะครับ บางปีนะครับ บางปีก็ สี่สิบแปด องศานะครับ จะทำให้ถั่วฝักยาวไม่ติดดอก ไม่ติดฝักนะครับ ดอกร่วงหมดเลยครับ แล้วก็ทำให้เพลี้ยต่างๆก็จะระบาดได้ง่ายนะครับ ในช่วงเดือนเมษาก็เหมือนกันนะครับ เป็นร้อน เป็นช่วงที่ร้อนที่สุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมักจะมีอากาศแปรปรวนนะครับ มีลมพายุมีอะไรนะครับ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวเย็นนะครับ ในช่วงเดือนเดียวกันนะครับ สามฤดูเลยทีเดียวนะครับ ก็ทำให้ถั่วฝักยาวนั้นไม่ค่อยติดดอกเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดือนพฤษภาคมก็เหมือนกันเลยนะครับช่วงนี้อากาศยิ่ง แปรปรวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งลมพายุทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับ สามฤดูเลยนะครับในวันเดียวนะครับบางวันนะครับ ก็ทำให้ถั่วฝักยาวนั้นก็ ติดดอกติดผลยากนะครับถ้าติดก็ไม่ค่อยจะ สมบูรณ์นะครับแม้เราจะใส่ปุ๋ยใส่ อาหารเสริมอาหารเสริมต่างๆนะครับ บำรุงเท่าไหร่ก็ ไม่ <coughs> ไม่ ไม่เจริญเติบโตนะครับก็เป็นอุปสรรคมากเลยนะครับ ในการปลูกถั่วฝักยาวนะครับในช่วง สามเดือนนี้นะครับนะครับก็ขอให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ นำข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณานะครับในการ ดูแลเพาะปลูกนะครับถั่วฝักยาวนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ในคลิปนี้นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ